400 กรัม หรือ 4 ขีด คือปริมาณของผักผลไม้ที่ FAO หรือองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ แนะนำให้เรารับประทานต่อวัน เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับวิตามินและเกลือแร่ที่เพียงพอต่อร่างกาย มีใครที่ดูคลิปนี้ทำได้ตามนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ และถ้าใครคิดว่าผักกินยากขมเกินไป ทำไมเราไม่ลองมาบริโภคผลไม้กันให้มากขึ้น เพราะผลไม้นั้นมีหลากหลายสีสันและรสชาติให้ลิ้มลอง Abdulthaitube จะพาไปสำรวจดูสิว่าผลไม้ที่คนทั่วโลกชอบรับประทานกันนั้น ปลูกมากที่ไหน มีความเป็นมาอย่างไร ตรงกับที่เพื่อนๆชอบหรือไม่ หรืออาจจะลองเดาไปพร้อมๆกันว่า 10 อันดับผลไม้ทั่วโลกนิยมกินมากที่สุดนั้นมีอะไรกันบ้าง แถมด้วยประวัติความเป็นมา เพื่อจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้เราหันมากินผลไม้แทนขนมขบเคี้ยวกันเพิ่มขึ้นนะครับ อันดับที่ 10 Pear ผลไม้ที่เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในยุโรปมีด้วยกันมากกว่า 50 สายพันธุ์ทั่วทั้งทวีป มีการกล่าวถึงในบทประพันธ์ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณว่าลูก Pear นั้นเป็นของขวัญจากพระเจ้าและเดินทางไปยังแอฟริกาและเอเชียในช่วงที่ชาวยุโรปเริ่มล่าอาณานิคมทางทะเลจนข้อมูลล่าสุดณปี 2019 ผลผลิตรวมทั่วโลกปีละ 23.9 ล้านตันและกลับกลายเป็นประเทศจีนที่ให้ผลผลิตมากที่สุดในโลก Pear เป็นผลไม้ที่มีการเปรียบเปรยกันว่ามีรูปทรงเหมือนผู้หญิง มีรสหวานหอม ชุ่มฉ่ำ มีประโยชน์ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคเบาหวาน ดีต่อหัวใจและระบบย่อยอาหาร อันดับ 9 พีชหรือท้อ ผลไม้ในตระกูลเดียวกับลูกพรุน เชอรี่ ลูกพลัม และบ๊วย ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ผลผลิตรวมอยู่ที่ปีละ 25 ล้านตัน และเชื่อกันว่าพีชหรือท้อเป็นผลไม้ท้องถิ่นทางตะวันตกของจีน ปลูกกันริมฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียง จากหลักฐานของซากฟอสซิลที่ปรากฏอยู่ในหินทำให้พบว่าชาวจีนปลูกผลไม้นี้มาตั้งแต่ 8,000 ปีก่อน และมีความสำคัญต่อธรรมเนียมของจีน โดยในวรรณกรรมเก่าแก่ของจีนที่เขียนขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 10 ระบุว่าในยามที่จักรพรรดิของจีนเดินทางไกลก็จะให้ทหารนำดอกท้อติดตัวไปเพื่อความเป็นมงคล และในเทศกาลตรุษจีน ชาวจีนก็จะนำดอกท้อมาประดับตกแต่งหน้าบ้านเพื่อเฉลิมฉลอง สำหรับชาวโรมันเริ่มรู้จักผลไม้ชนิดนี้จากการแนะนำของชาวเปอร์เซีย และในเวลาต่อมาสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษก็ทรงโปรดเสวยลูกพีชสดหลังพระกยาหารค่ำ อันดับ 8 สับปะรด สับปะรดมีต้นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ และเป็นที่รู้จักกว้างขวางเมื่อชาวยุโรปมาพบที่หมู่เกาะแคริบเบียนในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 15 โดยชาวโปรตุเกสและสเปน พากันหอบหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลไปแนะนำให้ส่วนต่างๆของโลกได้รู้จัก โดยชื่อ Pineapple นี้ได้มาจากลักษณะภายนอกของสับปะรดที่มีรูปทรงและเปลือกภายนอกเหมือนลูกสน หรือ pine cone แต่ด้วยเนื้อในที่หวานอร่อยรสชาติคล้ายแอปเปิลจึงกลายเป็น Pineapple ไปในที่สุด ในทวีปยุโรปสับปะรดยังเคยเป็นผลไม้ที่บ่งบอกความหรูหราในราชสำนักและชนชั้นสูงด้วยรูปทรงส่วนยอดที่คล้ายกับมงกุฎและเป็นสิ่งที่หารับประทานได้ยาก อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเมื่อการเดินทางสะดวกมากขึ้นทำให้เข้าถึงสับปะรดได้ง่ายขึ้นจึงทำให้กลายเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจนมีผลผลิตออกมาปีละมากกว่า 28 ล้านตัน อันดับ 7 มะม่วงและฝรั่ง ผลไม้จากเขตร้อนชื้นหรือ tropical ทั้งสองชนิดนี้มักได้รับการกล่าวถึงคู่กันเสมอมาในระดับสากล FAO จึงนำผลผลิตต่อปีมารวมกันได้ที่ 55 ล้านตัน โดยมะม่วงนั้นเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คาดกันว่าปลูกที่อินเดียเป็นที่แรกเมื่อกว่า 5,000 ปีก่อน และกระจายตัวอยู่ทั่วทวีปเอเชีย และพ่อค้าเปอร์เซียเป็นผู้นำมะม่วงไปปลูกที่แอฟริกาตะวันออกในคริสตวรรษที่ 10 ซึ่งทุกวันนี้อินเดียก็ยังคงเป็นประเทศที่ปลูกและบริโภคมะม่วงมากที่สุดในโลกกว่า 20 ล้านตันต่อปี ส่วนฝรั่งนั้นมีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานว่าตั้งแต่ราว 4,500 ปีก่อน มีการปลูกฝรั่งกันในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของประเทศเปรูในปัจจุบัน โดยสายพันธุ์ของฝรั่งที่เป็นที่นิยมไปทั่วโลก สีจะออกแดงและชุ่มฉ่ำกว่าฝรั่งที่ปลูกและนิยมกันในเมืองไทย ซึ่งมีสีขาวและให้วิตามินซีสูง อย่างไรก็ตามฝรั่งกลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ปลูกและบริโภคมากที่สุดที่ประเทศอินเดียในปัจจุบัน แต่ก็ยังได้รับความนิยมน้อยกว่ามะม่วง อันดับที่ 6 องุ่น ผลไม้ที่มีลำต้นทรงพุ่มและเป็นไม้เลื้อยตระกูลเบอร์รี่ ปลูกกันในอียิปต์และซีเรียมาตั้งแต่ 6,000 ปีก่อน และมีการค้นพบเมล็ดองุ่นในดินแดนปาเลสไตน์ที่เมืองเจอริโกเมื่อ 5,000 ปีก่อน ส่วนชนชาติแรกที่รู้จักการนำผลองุ่นมาหมักทำเป็นไวน์ก็คือชาวอาร์เมเนีย ก่อนที่จะกลายเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมกันไปทั่วโลก องุ่นเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ดีต่อร่างกาย มีสรรพคุณทางยาและใช้ในแวดวงเครื่องสำอาง จึงไม่น่าแปลกใจที่ในแต่ละปีทั่วโลกจะปลูกองุ่นกันมากถึง 77 ล้านตัน โดยหากพูดถึงแหล่งปลูกองุ่นชั้นดี หลายคนอาจนึกถึงอิตาลี ส่วนประเทศที่ปลูกองุ่นได้มากที่สุดในโลกในขณะนี้ก็คือประเทศจีน อันดับที่ 5 ส้ม ส้มผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆมีต้นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียมีหลักฐานการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวส้มกันมาช้านานนับย้อนหลังไปได้ไกลที่สุดถึง 7,000 ปีทั้งในอินเดียจีนและมาลายูแต่ในปัจจุบันประเทศที่ปลูกส้มมากที่สุดในโลกกลับเป็นที่บราซิลในสัดส่วน 15 ล้านตันจากทั้งหมด 78 ล้านตันทั่วโลก อันดับที่ 4 แอปเปิล แอปเปิลผลไม้ในตำนานอาดัมกับอีฟที่เชื่อกันว่ามีมาก่อนการถือกำเนิดของมนุษย์แต่ในเชิงประวัติศาสตร์มนุษย์รู้จักรับประทานแอปเปิลตั้งแต่เมื่อ 50,000 ปีก่อนคาดกันว่าแอปเปิลมีถิ่นกำเนิดในเอเชียกลางแถบประเทศคาซัคสถานซึ่งเมืองหลวงเก่ามีชื่อว่าอัลมาอาตาซึ่งมีความหมายว่าเต็มไปด้วยแอปเปิลก่อนที่แอปเปิลนั้นจะเริ่มเพาะปลูกกันทั่วทวีปยุโรปในเวลาต่อมาปัจจุบันทั่วโลกมีการปลูกแอปเปิลคิดเป็นปริมาณ 87 ล้านตันต่อปีมีการนำแอปเปิลมาดัดแปลงทำเป็นขนมขบเคี้ยวและเบเกอรี่หลากหลายสูตรและกลายเป็นประเทศจีนที่เป็นผู้ปลูกแอปเปิลมากที่สุดในโลก อันดับที่ 3 แตงโม ผลไม้ในตระกูลเดียวกับฟักทองเมลอนและแตงกวาที่มีรสหวานชุ่มฉ่ำให้น้ำมากแต่เติบโตได้ดีในเขตอากาศร้อนแห้งทนแล้งมีต้นกำเนิดในทวีปแอฟริกาทางตอนใต้และมีหลักฐานแสดงถึงการนำแตงโมไปบรรจุไว้ในสุสานฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณร่วมกับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเมื่อ 5,000 ปีก่อนพร้อมๆกับมีบันทึกเรื่องของการนำแตงโมที่มีฤทธิ์เย็นมาใช้คลายร้อนในทางการแพทย์ในสมัยกรีกโรมัน และเมื่อแตงโมเดินทางไปถึงเอเชียก็ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีนที่ปัจจุบันกลายเป็นผู้ปลูกแตงโมรายใหญ่ที่สุดในโลกถึงราว 80% ของปริมาณที่บริโภคกันทั่วโลกในขณะนี้ที่ประมาณ 100 ล้านตัน อันดับที่ 2 กล้วย นักวิทยาศาสตร์บางสำนักเชื่อว่ากล้วยคือผลไม้ชนิดแรกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มนุษย์รู้จักนำมารับประทานมีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศที่เป็นหมู่เกาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อนบ้านของเราอย่างฟิลิปปินส์คาบสมุทรมาลายูและอินโดนีเซียก่อนที่กล้วยนั้นจะเดินทางไปยังอินเดียจนมีการระบุถึงผลไม้ชนิดนี้ในพระไตรปิฎกและเดินทางไปทั่วโลกจนชาวอังกฤษได้นำกล้วยจากจีนมาพัฒนาพันธุ์อย่างจริงจังเป็นต้นแบบของการเพาะปลูกในเชิงอุตสาหกรรมทำให้กล้วยมีรสชาติที่อร่อยขนส่งได้ในระยะทางไกลประกอบกับนักโภชนาการสมัยใหม่ที่ค้นพบและเผยแพร่คุณประโยชน์ของกล้วยจึงส่งเสริมให้ผู้คนทั่วโลกกินกล้วยกันเป็นประจำทุกวันจึงทำให้ปริมาณการผลิตกล้วยทั่วโลกในปัจจุบันนั้นสูงถึงปีละ 116 ล้านตัน อันดับที่ 1 มะเขือเทศ แม้เราจะรับประทานมะเขือเทศกับอาหาร และด้วยความที่อยู่ในตระกูลเดียวกับพริก มะเขือ มันฝรั่ง จึงทำให้มะเขือเทศดูเหมือนกับผัก แต่ที่จริงแล้วเป็นผลไม้ที่ทั้งกินได้แบบสดๆ และนำมาดัดแปลงเป็นซอส เครื่องปรุงรสที่ขาดไม่ได้ในอาหารฝรั่ง เชื่อกันว่าเดิมมะเขือเทศเป็นผลไม้ที่ขึ้นเองตามป่าในทวีปอเมริกาใต้ แต่ชาวแอซเท็กในเม็กซิโกก็รู้จักบริโภคมะเขือเทศกันมาตั้งแต่ราว 1,300 ปีก่อน ชาวยุโรปเคยเข้าใจผิดว่ามะเขือเทศนั้นเป็นผลไม้ที่มีพิษจึงไม่ได้รับความนิยมนัก จวบจนกระทั่งนักโภชนาการได้ศึกษาประโยชน์ที่แท้จริงของมะเขือเทศ และชาวอิตาเลียนได้คิดค้นพิซซ่าและนำมะเขือเทศมาเป็นส่วนประกอบ จึงทำให้มะเขือเทศกลายเป็นที่ชื่นชอบไปในที่สุด จนกลายเป็นผลไม้ที่มีการผลิตมากที่สุดในโลกที่ปีละ 180 ล้านตัน และมากกว่าครึ่งนั้นเป็นการผลิตจากประเทศจีน เพื่อนๆชาว Abdulthaitube ล่ะครับ ชอบกินผลไม้อะไร หรือถ้าใครมีเกร็ดความรู้เรื่องเล่าเกี่ยวกับผลไม้ชนิดอื่นๆ เพิ่มเติมกันได้ในความคิดเห็นได้เลยนะครับ